สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพจของ ทิพวัลย์ผู้นำทางแห่งความสำเร็จนะคะ ขออภัยนะคะ จำเพจผิดนะคะ เพจนะคะ เปิดหนทางแห่งชีวิตเพื่อการก้าวสู่การเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะคะ แน่นอนนะคะ เจอกับทิพวัลย์วันนี้ช่วงเย็นนะ ก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆ มาแบ่งปันให้กับทุกท่านเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ทิพวัลย์นะได้ขึ้นหัวข้อไว้ว่า อย่าตกปลานอกบ้านหรือ ขุดสระ และเอาปลามาเลี้ยง อันไหนดีกว่ากันนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะ ที่วันจะมาอธิบายแบ่งปันให้ทุกท่านได้เห็นภาพ ของตัวเองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็ตาม หรือทางธรรมก็ตามนะคะ สามารถที่จะนำประยุกต์ใช้ได้ตลอด เพราะมันเป็นสัจธรรม นะคะ บอกได้เลยว่า ในถ้าจะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการตกปลานอกบ้านนะ มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดู ข้อดีก่อนนะ ข้อดีที่วันจะ ยกตัวอย่างเรื่องนึงที่วันเคยได้ยินและเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะ ก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะ เขา เขาเปิดทีวีดูแล้วเขาก็เห็นคนตกปลาในทะเล แล้วก็ได้ปลาฉลามตัวใหญ่มากเลย นะคะ เขา ก็เลยคิดได้ เขาก็เอาเบ็ดของพ่อเขา แล้วก็เอาเหยื่อในตู้เย็นก็คืออาหารที่แม่ซื้อมาไว้ในตู้เย็นนะ เอาไปเป็นเหยื่อล่อปลา โดยที่ไปตกปลาหลังบ้าน ตกปลาที่คลองหลังบ้าน เขาทำแบบนั้นหลายวัน แล้วเขาก็มาบอกกับแม่เขาว่า แม่ทำไมหนูตกปลาไม่ได้ปลาฉลาม เหมือนกับในทีวีสักทีอะนะคะ แม่ก็บอกว่า อ้าว ถ้าหนูอยากได้ปลาฉลามนะลูก ลูกไปตกปลาที่คลองหลังบ้าน มันไม่มีหรอกปลาฉลามน่ะ มันต้องไปตกที่กลางทะเล ลูกถึงจะได้ปลาฉลาม เพราะปลาฉลามมันอยู่ที่ในทะเล ทุกท่านเห็นอะไร ในเรื่องราวนี้คะ ถ้าเราอยากจะได้ปลาตัวใหญ่ เราอยากจะประสบความสำเร็จอะไรใหญ่ๆ เราต้องออกไปข้างนอกค่ะ ออกไปข้างนอก ไปในที่ที่ ไม่มีใครอยากไป ไม่มีใครกล้าไป แล้วท่านจะไปเจอความสำเร็จที่นั่นค่ะ อันนี้คือข้อดีของการตกปลานอกบ้านนะคะ ต่อมาข้อเสียของการตกปลานอกบ้านล่ะ มันคืออะไร ข้อเสียของการตกปลานอกบ้านน่ะเหรอคะ เหมือนกับ ทางโลกอ่ะที่มันจะเปรียบเทียบทั้งทางโลกและทางธรรมให้เราเห็นนะ ในกรณีทางธรรม ที่พวันเนี่ยทำงานธรรมะ จนซื้อนะคะก็จะ เอ่อ ให้ บุคลากรออกไปส่งเสริมนำพา ญาติธรรมชาวบ้าน ให้มารู้ว่าธรรมะนี่สูงส่งยังไง ซึ่งในระหว่างทางนั้นก็มีทั้งคนเชื่อแล้วก็มีคนที่ไม่เชื่อ นะคะ แล้วส่วนมาก คนที่มากับเราเขาก็มาด้วยความเกรงใจค่ะเขาไม่ได้มาเพราะความเชื่อ เขามาเพื่อหวังผลตอบแทนเช่นหวังมาขอศีลขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองนั้นปรารถนาค่ะ ถ้าเป็นทางโลกล่ะคะ นั่นก็คือ เรา จะได้คนมาฟังเยอะมาก นะถ้าเป็นพูดถึงเรื่องราวทางธุรกิจเราไปนำพาคนนะไปคุยกับคนแต่ละคนแต่ละคน นะคะ สิ่งที่ที่วันอยากจะบอกตรงนี้ว่าข้อเสียของการตกปลานอกบ้านนั่นก็คือ เราจะเหนื่อยมากและก็เหนื่อยไม่มีวันสิ้นสุด เหนื่อยทุกๆวันและเหนื่อยทุกๆครั้งและเหนื่อยซ้ำๆ จนคนนั้นไม่สามารถที่จะรับ ความลำบากความเหนื่อยยากได้และในที่สุดท่านจะ หมดกำลังใจ นี่คือข้อเสียของการตกปลานอกบ้านนะคะ ทุกท่านเห็นภาพอะไรหรือยัง รู้แล้วว่าข้อดีของการตกปลานอกบ้านคืออะไรและก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้อเสียของการตกปลานอกบ้านคืออะไร ต่อมาเรามาดูความหมายของการที่ที่วันบอกว่าให้ขุดสระในระหว่างที่เราขุดสระ แล้วเอาปลามาเลี้ยงเอาปลามาเลี้ยงในสระของเรา สักแค่สองตัวก็พออะ ปลาแค่สองตัวก็พอ ขุดสระซะใหญ่เบ้อเริ่มเลยหน้าบ้านเราอะเพราะว่าที่เรากว้างมาก เอามาเอาปลามาเลี้ยงสักสองตัวมาผสมพันธุ์กันเอาพันธุ์อย่างดีเลยเลี้ยงอาหารอย่างดีเลย เลี้ยงอาหารอย่างดีเลย ในสระของเราหน้าบ้านทุกวันทุกวันทุกวันเลย ทุกท่านคิดว่าเวลามันผสมพันธุ์กันมันจะออกลูกออกหลานไหมคะ แน่นอนค่ะมันก็ต้องออกลูกออเยอะแยะมากมายแป๊บเดียวมันสามารถแพร่พันธุ์ ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านและท้ายที่สุด มันก็โตโตโตลูกของมันก็มีหลานเหลนโหลนลือลืออะไรเยอะแยะมากมายมันก็โตโตโตเต็มสระของเราเลยคราวนี้โอ้โหเราไม่ต้องไปตกปลานอกบ้านแล้วค่ะคราวนี้โอ้โหปลาของเราอยากกินเมื่อไหร่ก็ตก ตกปลาในสระหน้าบ้านเราเลย อยากกินเมื่อไหร่ก็ตกปลาในสระหน้าบ้านเราเลยเหนื่อยไหมคะไม่ต้องเหนื่อยเห็นไหม แค่วันนี้อ่ะเรารู้จักการลงทุน ลงทุนให้ถูกช่องทางลงทุนในวิธีที่ มันมันสามารถทุ่นแรงเราทุ่นกำลังเราทุ่นเงินของเราในอนาคตได้ ทุกท่านเห็นภาพหรือยัง ว่าวันนี้ความแตกต่างคือ วันนี้เราอาจจะลงทุนเยอะหน่อย อาจจะลำบากหน่อยในการขุดสระ อาจจะต้องใช้แมคโครมาขุด เพื่ออะไร เพื่อทำให้มันกว้างขวาง แล้วให้ให้มันกว้างแล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลามาใส่ อย่างน้อยสองตัวเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็อาหารเลี้ยงมัน เดี๋ยวมันก็แพร่ขยายพันธุ์เองเห็นไหม ท้ายที่สุดเราจะไม่เหนื่อยมาก แล้วผลลัพธ์มันดีเกินคาดค่ะ มันดีเกินคาด นี่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ทางโลกได้ด้วย และทางธรรมได้ด้วยอะถ้าตกปลานอกถ้าตกถ้าสมมติว่าขุดสระ ขุดสระในบ้านเรา เลี้ยงปลาอะถ้าเป็นในกรณีทางธรรม ทิพวรรณหมายถึงว่าวันนี้ทุกคนที่กำลังอยู่นี้เราใช้โซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ เราเล่น Facebook เราดู YouTube เรา เข้าติดตามเพจต่างๆ เรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง นี่แหละค่ะคือการขุดสระ ขุดสระ เพื่อที่จะรองรับปลาของเรา เข้าใจไหมคะ วันนี้เรากำลังขุดสระเพื่อรองรับปลาของเราในอนาคต เพื่อกรองปลาที่ตัวโตๆและมีคุณภาพด้วย นะคะ ไม่ใช่เอาปลาป่วยนะคะ เอามาใส่ในสระเราเดี๋ยวปลามันก็เน่าตาย จริงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันเลยชี้ให้ทุกคนเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตาม เราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนในอดีต จะต้องนั่งถอดจิตแล้วก็สื่อสารกัน แล้วก็ติดต่อกัน มันไม่ใช่แล้วค่ะ ปัจจุบันนี้เราสื่อสารกันผ่าน ออนไลน์ทุกอย่าง เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ต มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะติดต่อกับผู้คนทั่วโลกได้ จริงไหม วันนี้ก็เหมือนกัน เวลาที่ทิพวรรณกำลังไลฟ์สดอยู่นี้ ทิพวรรณกำลังขุดสระ หน้าบ้านของตัวเอง ขุดสระหน้าบ้านของตัวเอง ให้มันกว้างกว้าง ให้มันใหญ่ๆ แล้วรอปลา รอปลาเอามาเลี้ยงค่ะ เมื่อมันอะไรคะ เมื่อมันได้ศึกษาเรียนรู้ มันได้กินอาหาร ได้มีความรู้ เรียบร้อยแล้ว มันจะก็ขยายฐาน มันก็จะออก มันก็จะเหมือน เหมือนกับ ผสมพันธุ์นะ แล้วก็ออกลูกออกหลานไปเยอะแยะมากมาย แล้วมันก็จะ โอ้โห บอกเลยเลยว่าเป็นแสนเป็นหลายล้านมาก เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ ทุกท่านเห็นภาพหรือยังคะ ถ้าวันนี้เรายอมลงทุน ที่จะเสียสละขุดสระหน้าบ้านเรา แล้วเอาปลามาเลี้ยงแค่สองตัว มันจะขยายพันธุ์มันเยอะมาก แล้วเราก็ไม่ต้องเหนื่อยออกนอกบ้านทุกวัน เหมือนกับการตกปลานอกบ้านค่ะ เห็นไหม นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการทำงานทั้งทางโลกและทางธรรม นะคะ บอกได้เลยว่ามันจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่า วันนี้คุณเลือกหากคุณเลือกที่จะตกปลานอกบ้าน คุณ ก็จะได้ทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย แต่ถ้าวันนี้คุณขุดสระหน้าบ้านของคุณเอง ถ้าคุณเลือกขุดสระหน้าบ้านของคุณเองนะ แล้วเอาปลามาเลี้ยงแค่สองตัว เลี้ยงมันอย่างดี ให้มันกินอาหารอย่างดี ให้ความรู้มันอย่างดีนะ รับรองมันจะขยายเผ่าพันธุ์มหาศาลให้กับเรา นี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่วันอยากจะแบ่งปันในเย็นวันนี้ หากเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าคลิปคลิปการไลฟ์สดนี่ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันบอกต่อให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขาอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ว่าวันนี้คุณเลือกเดินเส้นทางไหนอยู่ คุณกำลังตกปลานอกบ้าน หรือคุณกำลังขุดสระ เพื่อนำปลามาเลี้ยงกันแน่ ถ้าเพื่อนท่านไหน คิดว่าคลิปนี้ดี หรืออยากที่จะเรียนรู้ศึกษาอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเรามาร่วมศึกษาด้วยกัน เรามาแก้ไขปัญหาด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้ความรู้ของเรานั้นแตกแขนงนะคะ และเราก็จะหาวิธีการแก้ไขปัญหานั้นให้มันดีขึ้นค่ะ แน่นอนใครที่มาชมย้อนหลังนะคะ ท่านอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจ ท่านจะต้องฟังตั้งแต่แรกเริ่มจนจบ ท่านจะเห็นภาพและท่านจะเข้าใจ ท่านจะถึงบางอ้อ ไม่ว่าท่านจะทำงานทางโลกก็ตาม ทางธรรมก็ตาม ท่านจะประสบความสำเร็จในที่สุดตามที่ท่านตั้งใจเอาไว้ และเป้าหมายของท่านจะถึงได้เร็วที่สุด ทิพวัลย์ นำมาให้ท่านเลือกแล้วค่ะ หนึ่ง ระหว่างตกปลานอกบ้าน สอง ขุดสระ แล้วเอาปลามาเลี้ยง ตัดสินใจซะนะคะว่าท่านจะเลือกเดินเส้นทางไหน วิธีไหนที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ท่านไปถึงเป้าหมายท่านได้เร็วที่สุด คิดให้ดีนะคะ แล้วก็รีบตัดสินใจลงมือทำซะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชม การไลฟ์สดของหน้าเพจ เปิดหนทางชีวิตเพื่อการก้าวสู่การเป็นผู้ประสบความสำเร็จ และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทิพวรรณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ